ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผู้ฟังทุกท่านนะครับก็มาติดตามสถานการณ์การสู้รบความขัดแย้งในประเทศพม่า นะครับขณะนี้ก็มี สถานที่นะครับที่ได้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดในประเทศพม่านะครับก็คือ รัฐคยานะครับก็ดุเดือดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น กองกำลังป้องกันตนเองหรือว่าทางทหารพม่า นะครับก็ได้มีรายงานออกมานะครับว่าทางกองทัพพม่านะครับได้มีการเสริมกำลัง เข้าไปโดยเครื่องบินลำเลียงนะครับคาดว่าน่าจะประมาณสัก3ลำนะครับก็เป็นรายงาน จากสำนักข่าว 74 มีเดียนะครับที่ได้มีการเผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับก็คือวันที่ 26 พฤษภานะครับในขณะเดียวกันนะครับทางกลุ่มกองกำลังป้องกันตนเองหรือว่า CDF นะครับก็ได้มีการ ปล้นสะดมนะครับโดยมีการดักโจมตี กองทัพของพม่านะครับโดยการมีการดักโจมตีกันในระหว่างทางที่มีการลำเลียงนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้เกิดขึ้นนะครับจนทางกองทัพพม่าเนี่ย จากที่เคยลำเลียงกำลังพลผ่านทางรถยนต์นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้เครื่องบินลำเลียงแทนนะครับเนื่องจากทนการโจมตีแบบกองโจรของกลุ่มต่อต้านไม่ไหวนะครับ ขณะนี้นะครับทางประชาชนของพม่านะครับก็ได้มีการรวมกำลัง เข้ากับกลุ่มกองกำลังป้องกันประชาชนหรือว่า CDF กันมากขึ้นนะครับแล้วก็ แม้อาวุธจะเป็นรองแต่ก็ไม่ได้เกรงกลัวนะครับก็มีการดักโจมตีทำลายแล้วก็มีการสังหารทหารพม่าไปหลายสิบคนด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็มีการใช้ ระเบิดมือหรือว่าระเบิดพีชีพเนี่ยนะครับที่มีการใช้กันในแถบ ตะวันออกกลางนะครับก็คือใช้ระเบิดที่มันผูกติดกับตัวเองนะครับ มีการเข้าไปทำลายรถถังที่ใกล้ๆนะครับคล้ายๆว่าไปกดชนวนระเบิดบริเวณรถถังก็ทำให้รถถังหรือว่ารถยานเกราะของกองทัพพม่าเนี่ยเสียหายไปจำนวนประมาณ2คันด้วยกัน นะครับนี่ก็เป็นการต่อสู้แบบไม่ยอมนะครับ เรียกว่า ดุด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับทางทหารพม่าก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับก็มีทหารบางคนนะครับก็ต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาส่วนทหารอีกหลายคนก็ต้อง ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาไม่ได้ก็ต้องหนีเข้าป่านะครับส่วนที่ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็ บางส่วนก็ถูกกดดันนะครับจากกองทัพพม่าเนี่ยมีการจับครอบครัวไว้เป็นตัวประกันมีการเพ่งเล็งลูกเมียแล้วก็พ่อแม่นะครับที่อยู่ คือทหารที่อยู่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงของค่ายทหารก่อน ก็จะมีการจับกลุ่มมีการจับตาญาติพี่น้องของเหล่าทหารพวกนี้ไว้เป็นตัวประกัน นะครับเพื่อไม่ให้หนีทหารต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาถ้าเกิดว่าไม่ทำตามคำสั่งหรือว่าหนีเนี่ย ครอบครัวก็จะได้รับความเดือดร้อนแทนนะครับ ส่วนเรื่องการเสริมกำลังของกองทัพพม่าโดยเครื่องบินนะครับชาวบ้านผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับได้มีการเล่าว่า ได้เห็นเครื่องบินของสภาทหารของพม่าเนี่ยนะครับจำนวน3ลำมีการขึ้นและลงในสนามบินดังกล่าวเนี่ยในรัฐคยาเนี่ยนะครับประมาณเวลา 13 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤษภาที่ผ่านมานะครับและทันทีที่ มีการเสริมกำลังในเวลาต่อมาวันที่ 26 นะครับทางกองกำลังกลุ่มดังกล่าวของทหารพม่าก็ได้มีการกระจายตัวเข้าไปในพื้นที่ที่ เรียกว่าเป็นเขตที่อยู่ในเมืองลอยก่อ นะครับก็เข้าไปโจมตีเข้าไปซักถามประชาชนนะครับแล้วก็ไป ตรวจสอบพร้อมกับมีการทำลายข้าวของนะครับก็ไปปล้นสะดมอย่างที่เคยนะครับไป ถามไปรังแกชาวบ้านนะครับแล้วก็ถูกสังหารไป2คนในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่มีการปล้นเอาทรัพย์สินของมีค่าแล้วก็อาหารต่างๆเสร็จแล้วก็ มีการเผา บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยครับประมาณ2หรือ3หลังเพื่อเป็นการสร้างจิตวิทยานะครับไม่ให้ ทางประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปสนับสนุนกองกำลัง CDF หรือว่ากองกำลังป้องกันตนเองนะครับก็เป็นการข่มขวัญที่ทางทหารพม่าเนี่ยมักจะมีการใช้กันมาโดยตลอดนะครับ ทั้งนี้นะครับประชาชนที่มีการหนีอพยพ กันอลหม่านเนี่ยก็มีทั้งกลุ่มที่เป็นกลางนะครับคือ ไม่เห็นด้วยด้วยกันทั้งสองฝ่ายหรือว่าไม่อยากจะยุ่งก็ต้องจำเป็นต้องหนีไปด้วยนะครับมีการอพยพ ไปอยู่กับญาติบ้างบางคนก็อพยพเข้าไปอยู่ในป่า นะครับแล้วบางคนที่มีการหนีกันไปก่อนหน้านี้แล้วก็อาหารเสบียงหมดนะครับก็จำเป็นต้องกลับเข้ามาหาอาหารในหมู่บ้านก็ต้องมาเจอกับภาวะ ที่เป็นอยู่นะครับที่ทหารพม่าได้เข้าไปตรวจสอบหรือก็มีการยิงมีการสังหารมีการขู่มีการซักถามว่าไปอยู่ที่ไหนกันมามีใครบ้างอยู่ตรงไหนแบบนี้นะครับก็เจอเหตุการณ์แบบนี้กันเยอะนะครับชาวบ้านก็ไม่มีอาหารจะกินเหมือนกัน ในขณะที่กองกำลังป้องกันตนเองหรือว่า CDF ก็ขณะนี้ก็หมดเหมือนกัน นะครับต่างคนต่าง ไม่มีเสบียงนะครับทางกองกำลังของ CDF ก็ ไม่มีอาหารที่จะกินอยู่ในป่าเหมือนกัน นะครับทีนี้พอออกมา กองกำลัง CDF นะครับก็เป็นวางอาวุธ ก็ออกมาชั่วคราวมาหาอาหารในหมู่บ้าน นะครับทางทหาร ก็คิดว่าคงรู้เหมือนกันนะครับว่านี่ต้องเป็นกองกำลังป้องกันตนเองเมื่อก่อนถือปืน พอไม่มีอาหารกลับเข้ามาในหมู่บ้านก็วางปืนแล้วก็บอกว่าเป็นชาวบ้านธรรมดา นะครับก็มีการจับตัวมีการทรมานมีการซักถาม กันไปตามเรื่องนะครับก็เกิดภาวะตอนนี้ก็เรียกว่าโอลหม่านกันทั้งเมืองนะครับรัฐยา ส่วนอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ ทางกองกำลัง CDF ก็ได้มีการดักซุ่มโจมตี เรือของกองทัพพม่านะครับ ที่กำลังจะมีการขน แร่หรือว่าพวกเพชรพวกพลอยเนี่ยไปจำหน่ายให้แก่ นายทุนของประเทศจีนนะครับ ก็มีการดักโจมตีกันระหว่างทาง นะครับ จน ทำให้เรือดังกล่าวเนี่ยต้องจอดริมตลิ่งนะครับ แล้วคนขับเรือก็มีการหนีกระเจิดกระเจิงกันไปนะครับ แล้วก็มีเรือลำหนึ่งก็ถูกจมลงในก้นแม่น้ำ นะครับ คนก็มีการสันนิษฐานนะครับว่าเรือลำนี้ปล่อยไปทางประเทศจีนนะครับ ไปขายหรือว่าเอาเงินไปแลกสิ่งของ ที่มีความจำเป็นทางด้านการทหารให้แก่กองทัพพม่านะครับ อย่างเช่นกระสุนระเบิดหรือว่าอาวุธพวกนี้ นะครับ เรือพวกนี้คงจะไม่กลับมาตัวเปล่าเป็นแน่แท้นะครับ ก็มีการโจมตีกันไป ตามการสันนิษฐานของกลยุทธ์สงคราม นะครับ คิดว่าเรือพวกนี้ถ้าไปขายแล้วคงจะไม่มาตัวเปล่าแน่นะครับ คงจะต้องมี อาวุธหรือมีกระสุนขนกลับเข้ามาทำร้ายประชาชนอีก นะครับ ก็มีการตัดกำลังหรือว่าตัดท่อน้ำเลี้ยงของกองทัพกันไปอีกทางหนึ่ง นะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ในประเทศพม่าก็แทบจะเป็น ประเทศที่ไม่มีกฎหมายนะครับ มีแต่ปืนเป็นใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไว้ใจกันไม่ได้สักคนนะครับ ทหารเขาก็มาในรูปแบบประชาชนธรรมดาก็มี นะครับ แล้วประชาชนธรรมดาก็แต่งเครื่องแบบทหารก็มี นะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีอาวุธปืนก็อาจจะเป็น ทหารทั่วไปทหารของกองทัพพม่าก็มี หรือว่าอาจจะเป็นทางกองกำลังป้องกันตนเอง หรือว่าอาจจะเป็นสายของคนชนกลุ่มน้อยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะครับ เรียกว่าสถานการณ์ในเมียนมาตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนี่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ ก็สร้างความหวาดวิตกให้แก่คนที่ ไม่อยู่ฝ่ายใดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ สถานการณ์นี้ก็ไม่รู้ว่าจะจบลงแบบไหนนะครับ จะเป็นอยู่แบบนี้อีกนานเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ ก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในรัฐคะฉิ่นนะครับ ก็มีรายงานจาก 74 มีเดียนะครับ ได้มีรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งของคืนวันที่ 26 พฤษภาที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ได้มีเหตุระเบิดขึ้นที่สถานีตำรวจดังกล่าว แต่ก็ยังไม่ได้มีการรายงานนะครับ ว่ามีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ขึ้นว่าเป็นจำนวนเท่าใดนะครับ แต่มีรายงานว่าน่าจะเป็นการโจมตีของทางฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านะครับ ครับนี่ก็เป็นสถานการณ์เรียกได้ว่าประชาชนกลุ่มต้าน รัฐบาลทหารพม่าก็เรียกว่า ไม่เสียดายชีวิตนะครับ ที่จะต้องมาตายเพื่อกับอุดมการณ์ตนเอง แล้วก็เพื่อสิทธิเสรีในการแสดงออกของประเทศพม่านะครับ ก็ต้องขอแสดงความนับถือการต่อสู้ของพวกเขาอย่างมากนะครับ ได้ยินบางเหตุการณ์ก็ถึงกับขนลุกเลยเหมือนกัน นะครับ ถึงขนาดกับมีระเบิดพีชีพวิ่งเข้าไปเกาะกับรถถัง แล้วก็กดชนวนนะครับ นี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศพม่า เป็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในประเทศพม่าแล้วนะครับ ที่เห็นชีวิตของตนเองเนี่ยสำคัญน้อยกว่าสิทธิเสรีภาพของประเทศแล้วก็ของคนรุ่นหลังนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์เรียกว่าชวนขนลุกนะครับ เป็นเรื่องแบบนี้ที่เกิดขึ้นใน ประเทศที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ